ด้วยเนาะ ไปไหนต่อ
โอ้แม่โอ้
ใส่ไปตอนนี้
เนี่ยนั่งตรงนี้ได้
อยากให้พวกพี่อ่ะที่ได้ที่ใช้กันบอกมันสองวัน
เริ่มจะพอแล้ว
เองสจบุญลื่นเนี่ยได้เดินทางไปถึง 4-5 ครั้งไปหาอธิบดี แล้วก็ครั้งสุดท้ายไปเมื่อวันก่อนนี่เพื่อ ให้พวกเรามีระบบการใช้น้ำอย่างสมบูรณ์นะครับนั้น เป็นเรี่ยวแรงพวกเราและห่วงใยพวกเราครับบริษัทเอกสิทธิ์อินเจเนียริ่งครับคุณอัญชันเขียวฤทธิ์ครับ นั้นส่วนใหญ่แล้วคนที่กระตือรือร้นและเดือดร้อนเนี่ยไม่เคยใช้น้ำ ผมนี่วันหนึ่งปีหนึ่งจะใช้2 ปีเดินวิ่งกันสิ่งสำคัญเดี๋ยวมาตกปลาตกเตยเป็นนันทนาการเราก็มีรายได้ขึ้นเราก็มาช่วยกันคิดว่าต่อไปทุกบาททุกสตางค์นี้ออกจากนี้ไปเป็นรายได้พวกเราหนึ่งมาพัฒนามาฉีดยาหญ้ามาทำอะไรทำอะไรครั้งสุดท้ายแล้วก่อนที่โครงการที่จะปิดลงส่งมอบให้กับกรมน้ำและกรมชลประทานและแม้กระทั่งท้องถิ่นอบตย่านยาวเราดูแลต่อไปเรามีอะไรให้ถามให้พูดได้เลยวันนี้นะครับเสร็จจากวันนี้ไปแล้วก็คงไม่มีแล้วมีพวกเราจะประชุมกันมาทำตั้ง
ผมประมวลสากรรม นะครับหรือช่างหม่ำนะครับ ผมคือเป็นหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาสุโขทัยนะครับ เป็น ผู้ ดูแลนะครับในนามของกรมชลประทานดูแลอ่างเก็บน้ำหนองปลาหมอนะครับ สำหรับโครงการขุดอ่างเก็บน้ำหนองปลาหมอ ซึ่งดำเนินการ ในปีนี้นะครับก็ ใกล้จะแล้วเสร็จเหลือเพียงงานลาดยางผิวถนนนั้นนะฮะเป็นโครงการที่ เพิ่มนะครับความจุในการเก็บกักน้ำนะครับเพื่อที่เกษตรกรผู้ใช้น้ำเนี่ยจะได้ นำน้ำไปใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรกรรมอุปโภคบริโภคนะฮะ ซึ่งในส่วนของกรมชลประทานก็คงจะไปต่อยอดนะครับในเรื่อง ระบบส่งน้ำระบบระบายน้ำนะครับระบบผันน้ำรับน้ำเข้าอ่างนะครับหลังจากที่เราได้ทำการขุดลอกเพิ่มความจุซึ่งน้ำ3 ล้านกว่า ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเพียงพอนะครับในพื้นที่ 3-4 ตำบลของเรานะครับของชลประทานเองก็คงจะไป ต่อยอดในเรื่องของทางน้ำเข้าน้ำออกซึ่งเรารับน้ำจากแม่น้ำเก่านะครับ ก็คงจะไปดูในเรื่องของประตู ที่มีอยู่แล้วนะครับว่า ระดับธรณีในการเก็บกักเนี่ยเรา เห็นสมควรที่จะปรับปรุงแก้ไขลดระดับ
ก็สำหรับโครงการปรับปรุงฟื้นฟูหนองปลาหมอนะคะ ก็เราได้ดำเนินงานมาตั้งแต่เดือนเมษาเนาะที่เราเริ่มเข้ามาทำงานนะคะ แล้วก็ ในตัวสัญญาเนี่ยจะหมดลงในวันที่ 28 พฤศจิกายน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูจากโครงการคร่าวๆนะคะ ก็เกินกว่า 90% ละในเรื่องของงานที่เราสามารถดำเนินการได้นะคะ ก็ยังเหลือในเรื่องของงาน ทำผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตนะคะ ก็อาจจะอาทิตย์หน้าก็น่าจะแล้วเสร็จทั้งการปูผิวแล้วก็การตีเส้นจราจรทุกอย่างเนาะก็ สำหรับวันนี้ค่ะมันเป็นการ จัดการการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งคนที่ได้คนที่เสียหรือว่าผู้ที่ต้อง รับประโยชน์จากโครงการนะคะสำหรับวันนี้เป็นครั้งที่2ในเรื่องของ การที่เรามาวันนี้ถามว่า
ท่าน จักรวาลชัยวิรัตนุกุลนะครับอดีตสส จังหวัดสุโขทัย ท่าน อดีตสจบุญลื่น ท่านผู้แทนจากกรมทรัพย์น้ำท่านผู้แทนจากกรมชลประทาน พี่น้องชาวตำบลย่านยาวชาวตำบลคลองกระจง ตำบลในเมืองทุกท่านครับ ผมจารุกิจนนทินะครับ บังเอิญวันนี้ท่านนายกติดภารกิจครับได้มอบหมายผมมากับทีมงาน ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการพัฒนา ดูแล ความเป็นอยู่ของพี่น้องให้มีโอกาสมากขึ้นนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาว เป็นเวทีของทุกท่านนะครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการรับ ข้อคิดเห็น ในการเสนอปัญหา เพื่อที่จะเป็นหน่วยประสาน นะครับถ้าเกิด กิจกรรมใดโครงการใดที่เกินขีดความสามารถของ องค์การบริหารส่วนตำบล ก็จะได้นำเสนอปัญหาของพี่น้องนะครับ ประสานไปยังหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องเพื่อให้กิจกรรมหรือโครงการ ได้ตอบสนองความต้องการหรือแก้ไขปัญหาให้พี่น้องได้อย่างทันท่วงทีนะครับ อย่างเช่นกิจกรรมที่ดำเนินการอยู่ทุกวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้มีพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ ก่อให้เกิดโครงการนี้เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็จะเป็นประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวเองวันนี้ก็มารับฟังแล้วก็จะมารับทราบว่า มีส่วนใดบ้างนะครับที่เราจะช่วยเติมเต็ม ซึ่ง พื้นที่หลัก ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำการดูแลกลุ่มผู้ใช้น้ำ ก็มีหน่วยงานหลักที่ดูแล องค์การบริหารส่วนตำบลก็จะมาส่งเสริมในเรื่องของการจัดตั้งกลุ่มอาชีพการ
วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ นอกจากขอบคุณ 8 เดือนนาน8 เดือนที่อยู่
ยังไม่ถึงปีเลย
ในนี้ค่ะ
ปีอยู่แล้ว
8 เดือน 240 วัน
อยากจะให้ทำให้ไม่ต้องกลัว
ก็
กลัวจะไม่เรียบร้อยเด้อเสีย
ได้ความร่วมมือกับ พี่ๆนะคะพี่ๆป้าๆทุกคน
ทำได้แม่ลูกกันจะตาย
บางครั้งเรามีปัญหากันบ้างนานๆบางทีหนูก็พูดไม่เพราะ <laughs> หนูก็ขอโทษ
ขี้โมโห
อย่างนี้แหละเหมือนกัน
ด้วย ค่ะหนูขอโทษพี่ๆ ทุกคนด้วยนะคะ แต่หนูก็ ทำด้วยใจอะค่ะ ก็เต็มที่กับตรงนี้อะค่ะ แล้วถามว่าหนูส่งมอบงานแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนูก็ยังเป็นคนย่านยาว หนูก็ยังดูแลตรงนี้อยู่ น้ำท่วม พังตรงไหนแล้งตรงไหน หนูก็เหมือนเดิมที่ผ่านมา โทรหาหนูได้บอกหนูได้ หนูก็มาทำให้ตลอด ก่อนหน้านี้หนูก็มาทำนะคะ ขอให้บอกอะค่ะ หนูก็เข้ามาทำ ไม่ได้ว่าส่งงานแล้ว จบแล้ว 100% แล้ว ไม่เข้ามาแล้วไม่ใช่ค่ะ เสียหายตรงไหนต้องการให้มาช่วยทำอะไร ยินดีค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ พี่ๆป้าๆทุกๆคนเลยค่ะ
ยกขาไว้ยกขาไว้ ไม่เกรงใจสองมือก็ได้ดูเยอะดี